พญามารขี่โคชสารคีรีเมฆาไพรพลโหเฮละมามากลายเนรมิตแขนมือมีมากมายขวาซ้ายข้างละพันมุ่งมั่นมา ทั้งมีดทั้งขวานทั้งค้อนสอนจากลาวเหล็กและปะตักหลากอาวุธนานาทั้งหน้าหลังพลังโยธา สั่งหมู่มารเสนามาจัดการ จงจับสิทธัตถะละกุมารไว้มีโอกาสเมื่อใดให้ประหารห้ามหันฟันแทงให้แหลกรานจับเท้าเหวี่ยงข้ามคานมหาสมุทรไป หมู่เทพเทวา